ประเทศไทยนี่เป็นสุภาพบุรุษมากนะครับสมัยนั้นผมเป็นผู้กำกับแหละ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพวกกับบุคคลเนี่ยกับระเบิดบุคคลเนี่ยนะครับเอาไปทำลายที่หุบสบู่ที่ชะอำหมดเลยผมก็ยังเสียดายนะครับ ถ้าใครนึกภาพกับระเบิดไม่ได้มันก็ เป็นพลาสติก หนาสักแค่เนี้ยครับกลมๆครับประมาณครีมทาหน้าผู้หญิงอ่ะ ไทยนี่ซื่อ นะครับไทยนี่ซื่อสุภาพบุรุษ พอเข้าสนธิสัญญาออตตาวาปุ๊บอนุ สัญญาของออตตาวา เขาก็ไม่อยากให้มีการบาดเจ็บกลัวว่าหลังทางสงครามแล้วชาวบ้านผู้หญิงเด็ก จะไปโดนเข้านะครับเขาก็เชิญชวนให้เข้าร่วมว่าต่อไปเราจะไม่วางกับระเบิดกันแล้วนะ ไทยนี่แม่นซื่อ สั่งให้ไปทำลายหมดเลย นะครับ สั่งให้ทำลายหมดเลย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อก่อนเราให้ตำรวจตระเวนชายแดนใช้นะครับ เอาไปทำลายที่หุบสบู่ผมแล้วเสียดายนะครับเสียดาย ปกติเป้ผมเนี่ยใส่ได้เป็นร้อยลูกเลยนะครับ แล้วเวลาจะไปวางเนี่ยมันวางง่ายมากเลย นะครับ ไปขุดดินเราคาดการว่าฝ่ายตรงข้ามจะเดินมาตรงไหนไปขุดดินเข้าไว้ เหมือนท่านเอาไอ้ กระป๋องอะกระป๋องซีเซ็กชายอะ หรือตลับเครื่องสำอางไปฝังเข้าไว้ ใครไปเหยียบโดนก็ปุ๊บ นะครับขาก็ จะขาดเหนือข้อเท้าเท่ากับรองเท้าคอมแบท รองเท้าคอมแบทรัดแค่ไหนมันก็จะขาดประมาณนั้น คราวนี้ท่าน นึกย้อนไปนะ ทหารกัมพูชาเนี่ย ท่านสงสัยไหมว่าทำไมเขาใส่รองเท้าแตะ ชาวบ้านที่ไม่รู้ก็ไปหัวเราะเยาะเย้ยเขานะครับว่า ไอ้ห่าใส่รองเท้าแตะ ใส่รองเท้าแตะ นะครับ ไอ้คนใส่รองเท้าแตะเกิดไปเหยียบกับระเบิดเข้าเนี่ยมันแค่ตีนแตกนะไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับ ใส่รองเท้าแตะ ถ้านักรบรุ่นโบราณรุ่นผมเนี่ยไม่ใส่รองเท้าคอมแบทอย่างนี้แหละครับ รุ่นผมสมัยใช้เมื่อปี17 18 19เนี่ยสมัยต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ เราจะใส่รองเท้ายางรถยนต์กันเอายางรถยนต์มาตัดนะครับตัดแล้วก็ ใส่ นะครับลุยน้ำมันก็ไม่เปียกลุยน้ำเปียกครับแต่ว่ามันแห้งเร็ว นะครับไม่มีถุงเท้านะครับ แรงกระแทกแรงอัดไงลูกแตกเนี่ย ลูกแตกบุคคลเนี่ย ไม่ใช่จะไปเหยียบง่ายๆนะ ต้องดวงซวยจริงๆนะครับถึงจะไปเหยียบนะครับ ดวงซวยจริงๆนะฮะ รองเท้าผ้าใบธรรมดาก็ขาดข้อเท้าอยู่นั่นแหละลูก นะครับขาดมาถึงตรงรอยรองเท้าอ่ะประมาณรอยรองเท้าอ่ะ นะครับถ้าเป็นคอมแบทเนี่ย เหนือข้อเท้าเลยนะครับ เละมันตรงนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรองเท้าแตะเนี่ยมันก็จะแตก แค่ฝ่าเท้านะครับบางทีรักษาได้ง่ายนะฮะ ถ้านักรบในป่าจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ใส่คอมแบทกัน เขาจะไม่ใส่คอมแบทครับ นะฮะเขาจะไม่ใส่คอมแบทนะครับ เราไปดูถูกไอ้ทหารเขมรมันไงว่ามึงใส่รองเท้าเกือบแตะเกือบแตะ นะฮะเกือบแตะ อันนั้นนะโคตรเขี้ยวเลยนะไอ้นั่นรุ่นเก่าเลยนะครับไอ้นั่นนักรบรุ่นเก่าเลยนะครับ ตอนนี้ของเราน้องเขาเป็นพลทหารนะครับ มันระวังยากจริงๆนะครับ ผมเองเนี่ย สมัยผมต้องลาดตระเวนเนี่ย เราก็ตอาศัย สเกลหน้าสเกลหน้าคือคนที่เดินนำหน้าสุดเราลาดตระเวนแถวตอนเลียงเดี่ยวเนี่ยนะครับแถวตอนเลียงเดี่ยวเนี่ยสเกลหน้าเนี่ยต้องดูซ้ายดูขวานะครับ ไอ้คนฝังมันก็ต้องมาคาดการณ์ว่าเราจะไปเหยียบตรงไหน ที่เตียนเตียนที่เดินเนี่ยมันก็จะไม่ฝังครับมันจะฝังชายป่า เพราะเราเนี่ยระแวงว่าที่เตียนเตียนเนี่ยที่เราเดินประจำเนี่ยเดี๋ยวจะไปเหยียบ เราก็จะหลบไปเดินชายป่ามันแอบไปฝังในป่าอีกนะครับ แต่คนที่จะไปเหยียบได้เนี่ย มันเป็นกับเหยียบนะครับต้องไปเหยียบให้ตรงนะครับมัน แก๊ปมันถึงจะทำงานปักแล้วก็ระเบิดพึกเข้ามานะฮะ แต่ถ้ากลับสะดุดยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับกลับสะดุดนะฮะกลับสะดุด ถ้าชาวบ้านเข้าใจก็เหมือนจันห้าวอะนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องนะครับแต่ว่า น้องคนนี้หัวใจแม่นใช้ได้เลยนะ หัวใจนักรบนะครับหัวใจนักรบนะครับ มันก็บอกชีวิตมันหมดแล้ว นะครับชีวิตมันหมดแล้ว ด้วนไปข้างนึงขาด้วนไปข้างนึงนะครับเหนือข้อเท้านะฮะ น้องอย่าไปสูญเสียกำลังใจนะ ชะตาฟ้าลิขิตเราทหารตำรวจ ทำงานอยู่มันก็เสี่ยง ชีวิตอย่างนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของพวกเราอยู่แล้วลูกนะ หนูยังรอดชีวิตนะครับหนูยังรอดชีวิตนะฮะยังรอดชีวิต มันดวงซวยไงนะครับ น้องที่เหลือๆอยู่นะครับผมเองใครจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็ช่างนะครับ ผมเองจะออกลาดตระเวนทุกครั้งผมจะ นั่งสมาธิประมาณ5นาทีนะครับแล้วก็จุดธูป นะครับอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับไหว้พระสยามเทวาธิราช แล้วก็ท่องคาถานะครับท่องคาถาที่ผมใช้มานะครับ ก็นะโม3จบนะครับ แล้วก็ นะอุด โมอัด พุทธยัตทายันยะกันเข้าไว้แคล้วคลาดปลอดภัยนะโมพุทธายะนะครับ พระผมก็มีองค์เดียวนะครับก็มี25พุทธศตวรรษนะครับ ที่ติดตัวไปเวลาลาดตระเวนนะครับ มันระวังยากครับ กับลูกแตกบุคคลนี่ระวังยากเหมือนพลาสติกครับตรวจ ก็ลำบากมันเป็นพลาสติกครับ นะฮะไอ้ตรงเชื้อปะทุมันก็เหมือนเป็นอลูมิเนียมนะฮะ นะครับ ระวังยากผมใช้25พุทธศตวรรษองค์เดียวนะครับองค์เดียวนะครับ มันอยู่ที่ดวงฮะมันอยู่ที่ดวง น้องอย่าเสียใจนะครับอย่าเสียใจ นะครับ เรารักษาชีวิตเราได้แล้วนะ ไม่ต้องไปเสียใจมันนะครับ ดูท่านวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาสิ ท่านขาด ผู้หญิงอะ ขาดเหนือ หัวเข่าอีกนะครับเขาใช้ขาเทียมไปอะไรไปนะครับ หรือตำรวจที่ทำงาน จ่าปืนที่เป็นชุด EOD ที่ทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะ นั่นขาดสองข้างเหนือเข่าเลยนะครับ แถมร่างกายพิกลพิการด้วย นะฮะของน้อง คนนี้ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ขาดแค่ เหนือตะตุ่มมาหน่อยเหนือตะตุ่มมาหน่อยนะครับ เหนือตะตุ่มมาหน่อยนะฮะ แต่ว่า ในสถานการณ์อย่างเนี้ย ที่เรากำลังมีเขมร ยกทัพมาประชิดแนวชายแดนประชาชนคนไทยรัฐบาล ทหารเครียดกันกับไอ้เขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ มันไว้ใจไม่ได้นะครับมันไว้ใจไม่ได้มันแอบวางกับระเบิดผมเชื่อว่ามันแอบวางไอ้กับลูกแตกเนี่ยเขาไว้เต็มไปหมดครับ นะครับ แล้วเวลาวางเนี่ย หลังจากทหารเราไปเหยียบได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องใช้คำว่าสาหัสนะครับเพราะว่าถึงกับขาขาดไปเนี่ย เขมรมันก็ออกแถลงการมาว่าเราเหยียบกับ ในเขตพื้นที่ดินแดนไทยมันก็ถูกต้องอยู่แล้วไอ้เวร ใครจะมาวางในเขตประเทศ เขมรล่ะ คือเขมรต้องนึกถึงตอนที่มันเข้ามาขุดคูเลตนะครับมันเข้ามาขุดคูเลตและยกกำลังมา เป็นธรรมดาเป็นสันดานของนักรบรุ่นโบราณอยู่แล้วนะครับ เวลารบกันเนี่ยมันหลากหลายยุทธวิธีมันไม่สนใจแล้วครับ มันก็จะวางกับเข้าไว้ทั่วไปหมดเลย เพื่อป้องกันเวลาทหารไทยจะเข้าไปโจมตีหรือปะทะกับมันมันจะได้รู้ตัวมันจะทำให้เราได้รับการบาดเจ็บ เป็นสัญญาณเตือนมันนะครับ มันแอบมาวางอยู่แล้วครับ เขมรไม่ต้องปฏิเสธแล้วครับว่ามึงไม่ได้วาง นะครับ บาปกรรมมันจะตามทันนะครับ มึงแอบมาวางอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวมึงก็จะโดนวางบ้าง นะ เดี๋ยวมึงก็จะโดนวางบ้างนะครับ ถ้าใช้วิชามารกันแบบนี้ก็ต้องเชอวิชามารสวน นะครับต้องเชอวิชามารสวน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะต้องระวังก็คือพื้นที่ที่มันมีความขัดแย้ง ไอ้จุดที่ทหารไปโต้เถียงกันนะเวลาไปเจอกันทหารไทยก็ไปบอกทหารเขมรเฮ้ยนี่เขตไทยไอ้เขมรก็บอกว่าเขตเขมร อีตรงจุดนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็แอบวางเพราะมันไม่อยากให้เราลาดตระเวนนะครับ แล้วมันไม่จำเป็นต้องกลับครับ บางทีเราไปกู้กลับของฝ่ายตรงข้ามแล้วไปวางย้ายที่นะฮะ ผมเห็นใจแม่ทัพภาคที่2นะ ท่านอย่าเพิ่งไปด่าแม่ทัพภาคที่2เลยนะ ท่านบอกทำไมไม่ปะทะกับมันทำไมไม่รบเลยมันยังรบไม่ได้ลูก นะครับ ทหารเราไปเหยียบกับอยู่ในเขตประเทศเราซึ่งเรารู้อยู่แล้วเขมรมันแอบมาวาง นะครับ มันต้องเห็นใจแม่ทัพภาคที่2นะท่านอย่าเพิ่งไปด่าเลยนะครับคนทำงานอยู่อะไรอยู่นะครับ มันต้องใช้วิธีแบบรองแม่ทัพภาคที่2พลตรีนัท ที่บอกเขาไว้ไอ้เหี้ยมึงทำวิธีอย่างนี้นะ แล้วอย่าว่ากูไม่ดีนะเดี๋ยวกูทำบ้าง นะครับ มันบอกมันไม่ได้ทำนะก็เอาไอ้ผบ.พลมันเนี่ย ไปเดินคู่กับผบ.พลเราเลยนะเดินนำหน้าไปเลย ไหนมึงบอกมึงไม่ได้วางมึงเดินไปก่อนดิ มึงเดินไปก่อนดิ นะครับ แต่มันไม่ยอมรับแล้วครับและเราประท้วงไปมันก็เท่านั้นแหละประท้วงไปนะครับ น้องๆที่ทำงานแนวชายแดนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง นะครับ พื้นที่ที่เคยเดิน ประจำ ลาดตระเวนไปลาดตระเวนกลับพื้นที่นั้นยิ่งอันตราย นะครับพื้นที่นั้นยิ่งอันตราย ทางสบายตายสนิททางสบายตายสนิทนะครับ เพราะนั้น เดินแหวกป่าไปเถอะ นะระวังกับสะดุดด้วย ถ้าเป็นผมผมก็โยนหัวน็อตครับไอ้หัวน็อตกลมๆอ่ะหัวน็อตตัวเมีย โยนนำหน้าแล้วก็ลากมาก่อนโยนนำหน้าแล้วก็ลากมาก่อน กันกับสะดุดนะครับกับสะดุดอันตรายกว่ากับระเบิดบุคคลมากครับ นะครับระเบิดกับระเบิดบุคคลเนี่ยเหมือนกับไปเหยียบขี้หมาดวงไม่ซวยจริงๆมันก็ไม่ไปเหยียบ นะครับ แล้ว ทางราชการ เขาก็ปูนบำเหน็จให้ เต็มที่ตามเท่าที่ระเบียบมันเปิดช่องเอาไว้น้องเขาเป็นพลทหารนะครับน้องเขาเป็นพลทหารเขาก็ให้กี่ขั้นไม่รู้7ขั้นนะครับ เลื่อนยศเป็น10ตำรวจเอกแต่เขาโดนปลดนะครับ ไม่ใช่รับราชการต่อไปนะ เขาโดนปลดพิการนะครับ โดนปลดพิการ10เอกเนี่ย นะครับ10เอกเนี่ยมันก็เป็นยศหลังจากปลดแล้วนะครับ ก็ได้มีบำเหน็จบำนาญกินหน่อยนะครับ เราอย่างนี้ได้ไหมครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ในโอกาสนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่น้องคนนี้สมัครใจมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยสมัครใจมานะครับ 2น้องเนี่ยมีอุดมคติมุ่งมั่นในการจะพิทักษ์แผ่นดินไทยและอยากจะปฏิบัติหน้าที่ทหาร เราแก้ระเบียบได้ไหมครับ แก้ระเบียบหรือเขียนระเบียบ แก้แบบด่วนๆเลย รับน้องคนนี้ เข้าเป็นทหารประจำการนะครับ แล้วเขาได้จะ10 ตรี 10 โท 10 เอกผมว่าเขาดีใจแล้วน้องดีใจแล้วแล้วก็ให้ทำหน้าที่ฝ่ายธุรการ หรือจะอยู่ประจำอยู่ที่องค์การทหารผ่านศึกหรือประจำอยู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็ได้ นะครับ ทีนักฟุตบอลนักมวยดารา นักดนตรี ทำไมเราเขียนระเบียบเปิดให้มาบรรจุได้ล่ะ นักร้องเสียงดี ก็ยังบรรจุได้เลย นะครับ ผมว่าระเบียบคนมันเขียนนะ คนมันเขียน นะครับคนเขียนครับมันต้องแก้ได้นะครับ มันต้องแก้ได้ และไอ้น้องคนนี้น่าสงสารครับ เด็กมันเพิ่งมีเมียเมียก็ท้อง7 เดือน8 เดือน นะครับ กำลังใจเด็กมันสูญเสียเลย นะครับผมว่าเขียนระเบียบได้ครับ แค่ขาขาดหน่อยเดียวครับ ตำรวจได้รับบาดเจ็บในขณะปฏิบัติหน้าที่ขาดครึ่งตัวเลยนะที่สภ.ห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยยังทำหน้าที่เสมียนประจำวันได้เลยครับ ผมว่าผู้บังคับบัญชาที่ลงไปเยี่ยมเนี่ยรีบแก้ระเบียบดีกว่าครับแก้ระเบียบนะครับเอาน้องคนนี้บรรจุเข้ารับราชการนะครับแล้วก็จะมีน้องๆที่ทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พิการอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังสามารถรับราชการได้เนี่ย ให้เขารับราชการเถอะครับ นะครับ จะประจำอยู่หน่วยไหนก็ได้ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายเขานะครับแต่ผมคิดว่าไอ้น้องคนนี้มันใจสู้มันจะได้เป็นแบบอย่างและเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนที่อยากมาสมัครเป็นทหาร แม้เขาจะได้รับบาดเจ็บนะครับ เขายังได้มีโอกาสรับราชการ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะฮะ ผมขอความกรุณาเถอะครับ ระเบียบคนเขียนครับ ระเบียบคนเขียนที่ผมใช้คำว่าระเบียบคนเขียนเนี่ย เมื่อก่อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย จะเลื่อนคนเป็นนายดาบจากนายดาบเนี่ยเป็นผู้หมวดนะครับ ที่เขาเรียกใน153เนี่ย นะครับก็มีผู้บัญชาการ กำลังพลคนหนึ่งบอกว่าระเบียบมันไปไม่ได้มันทำไม่ได้ไม่มีตำแหน่งว่างนะครับสมัยนั้นผมก็ไปคุยกับท่านรองนายกที่รับผิดชอบ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ว่าระเบียบคนเขียนครับมันจะต้องแก้ได้ กฎหมายยังแก้ได้ระเบียบอันเนี้ย ท่านคิดหัวจิตหัวใจสิไอ้น้องคนนี้ทำหน้าที่ในขณะภาวะความเสี่ยงความกดดัน เขมรแม่งจะยิงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลาดตระเวนตามมันก็ต้องระวังครับดูรอบๆตัวดูสูงดูต่ำดูรอบตัวไหนจะต้องระแวงที่พื้นอีกเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับ ท่านเขียน เอาเด็กคนนี้เข้ารับราชการนะครับไม่ใช่เป็นไปตามกระแสนะต่อไปมันจะมีเคสแบบนี้อีกเราก็เอาเข้ารับราชการและบรรจุมันอยู่แผนกธุรการก็ได้หรือท่านจะให้มันไปอยู่ดุริยางค์ทหารบกก็ได้ นะครับ กำลังพลเราจะได้มีขวัญกำลังใจครับ นะครับ อ้าวคราวนี้มาพูดในส่วนของพวกเรานะครับ ที่เป็นแนวหลังนะครับ น้องคนนี้ มีภรรยาแล้วนะครับภรรยาท้องอยู่ 7-8 เดือนเนี่ย ก็แนะนำภรรยาของน้องทหารคนนี้นะครับเนื่องจากมีคนกระแส หลั่งไหลเข้าไปคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างตามคลิปที่มีอยู่ หนูไม่ต้องไปพูดอะไรมากลูกใช้คำว่าขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวไม่ต้องตอบอันอื่นแล้วครับเดี๋ยวถ้าตอบผิดประเด็นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นดราม่าอีกนะครับ หนู เราเป็นเด็กบ้านนอกบ้านดอนลูกหนูก็ยังเล็กอยู่ หนูก็ตอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ พวกเราเนี่ยเป็นแนวหลังเนี่ยนะครับ จะช่วยเขาได้ โดยอะไรรู้ไหม โอนเงินไปช่วยเขาครับ เขาได้เงิน ตอบแทนมาก็เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขบัญชีอย่างไงผมก็เปิดไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะ หรือจะคุณกันจอมพลังก็ได้นะครับไปแนะนำน้องเขาหน่อยนะครับว่าเปิดบัญชีนะครับเป็นชื่อน้องไอ้ผู้ชายทหารคนนี้โดยตรงเลย นะครับ เราโอนไปช่วยเขาครับจะ50 บาท100 บาทนะครับ กี่คนก็โอนไปช่วยเขา นะครับโอนไปช่วยเขา นะครับเลขบัญชีมันยังไม่แพร่หลายไงไม่ต้องโอนผ่านกองทัพอะไรละครับ โอนตรงไปให้น้องเขาเลยนะครับ โอนตรงไปให้น้องเขาเลยนะครับ ใครมีเลขบัญชีก็แปะเลขบัญชีน้องเข้ามาโอนไปช่วยกันครับตามอัตภาพนะครับ10 บาท20 บาท100 บาท นะครับ แล้วทางส่วนผู้บังคับบัญชานะครับ ก็แก้ไขระเบียบเอาน้องเข้ารับราชการนะครับอย่าไปปลดพิการเลยครับ ปกติที่ได้ยศ10 ตำรวจเอกอะไรเนี่ยมันปลดพิการ นะครับปลดพิการพอปลดพิการเนี่ยมันขวัญกำลังใจเสียครับกลับไปบ้านก็ขาด้วนนะครับ จะมีบำนาญกิน มันก็ ใจมันเสียแต่ถ้าน้องเขาได้รับราชการนะ โอ้โหตุยมันก็ยอมนะครับใจมันฮึดนะครับใจมันฮึดนะครับ เอาไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมว่าแก้ได้นะครับทาง กองทัพบกก็ออกมาแถลงแก้ระเบียบนะครับกรณี ทหาร ที่ ทำการศึกอย่างนี้แล้วก็จะต้องพิการอยู่ในสภาพที่ยังสามารถรับราชการได้นะครับ